Your body's poetry.
ที่ของ ที่เพชรบูรณ์ทำแล้ว นะวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีทั้งตำรวจมีทหาร มีมาจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมาอุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็มีด่านกัก ด่านกักกันสัตว์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่หมอมาเพราะมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ทางด้านการเกษตร เพราะฉะนั้นทางด้านการเกษตรณวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปศุสัตว์โคกระบือแพะแกะสุกรที่เป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ทุเรียนพืชผักผลไม้เองก็ตามเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยมีเป็นห้องเย็นใหญ่ พอเป็นห้องเย็นใหญ่เนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้อาจจะมีต้องหายัดหรืออะไรพวกนั้นนะนะแต่ของเราเนี่ยคือมั่นใจอยู่ว่ามันไม่มีหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นนโยบายทางรัฐบาลนโยบายของของกรมนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่งั้นนะพี่ไม่มาหรอกนะถ้าณวันนี้ก็ถือว่าขอความอนุเคราะห์พวกเรานะในฐานะเป็นผู้ประกอบการโรงงานเนี่ยขออนุญาตเข้าตรวจสอบไปห้องเย็นสักนิดนึงเพราะห้องเย็นพวกเราเนี่ยมันมีความจุตั้งแต่ห้าสิบตันร้อยตันพันตันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสซุกซ่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าหมอเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเราก็โอเคถือว่ามาแวะเยี่ยมเยียนกันนะเพราะอย่างน้อยพี่ๆตำรวจทหารด่านที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้มาหาพวกเราหรอกถ้ามันไม่มีประเด็นอย่างนี้เกิดขึ้น นะขอความอนุเคราะห์นิดนึงนะ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
มาทำความบูรณาการร่วมกัน เดี๋ยวจะหมอเราอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงมาเยอะตอนนี้ก็มีทั้งตำรวจทหารวันนี้มีท่านสารวัตรมาด้วยแล้วก็มีด่านกักสัตว์แล้วก็มีจากสำนักงานปศุสัตว์ มีจากพาณิชย์จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่เราเข้ามา เยี่ยมเยียนณวันนี้เนี่ยอย่าอย่าอย่าบอกว่ามาตรวจเลยถือว่าถือว่ามาเยี่ยมเยียนเพราะประเด็นปัญหาก็คือเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็นโยบายของกรมปศุสัตว์ ในการบูรณาการในการร่วมมือในการตรวจสอบห้องเย็นทุกชนิดทางด้านการเกษตรทางด้านการเกษตรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ประมงพืชทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาประเด็นประเด็นที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุเกิดบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องราคาหมูบ้าง มันเกิดโรคบ้างและสุดท้ายมีการซุกมีการสต็อกสินค้าที่มันมากจนกระทั่งมีผลกระทบกับเกษตรกรหรือผู้ประกอบการเองก็ตามณวันนี้เลยเป็นที่มาที่ไปว่าโอเค เราทางนโยบายทางรัฐบาลนโยบายกรมปศุสัตว์ก็ให้มีการตรวจห้องเย็นทางด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นโรงทุเรียนโรง พืชผักต่างๆว่าอาจจะมี
เป็นเบอร์สองไซส์เบอร์ เท่ลูกโม่อะไรเงี้ยเราก็เข้าห้องเย็น ซื้อค่ะนอกจากแต่ว่าลูกค้าจะสั่งออเดอร์มา ถ้ามีออเดอร์เราก็เสนอ
อ๋อ แล้วไอ้คนที่ปลูกชะนีไว้หมอไอ้นั่นไว้ก็ก็ก็ต้องเปลี่ยนวิธีแนวคิดนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่หมอถามเนี่ยส่วนมากก็คือเป็นหมอน
เอ่อ ใช่ ใช่เพราะส่วนมากชะนีก้านยาวช่วงนี้เขาจะไม่มาแปรรูป
จีน อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้
ไม่นิยมหรอ
ส่วนมากจะเออ
ถามหน่อยจีนไม่กินทุเรียนชนเลยเหรอทำไมเขาชอบทุเรียนจริงอยากรู้
ใช่แต่ว่าถามว่าเขากินทั่วแต่ว่าของไทยอร่อยสุดแต่บางทีลูกค้าเขาจะกินทุเรียนเพราะบางทีเหมือนกับว่าทุเรียนไงแต่ราคาจะต่างกันของไทยกับทุเรียน
อ๋อเอาแต่เอาแพงไว้ก่อนนะ <laughs> แพงกว่าแพงกว่านี่ใช่ไหม
นู่นแต่คนจีนไม่ใช่นะคนจีนเขาจะเลือกถูก
เออ อ๋อเอาของจีนจะเลือกถูกไว้ก่อน
คนจีนเขาจะกินของถูก
อ๋อไม่หมอก็ยังตั้งคำถามอยู่ดีว่าทำไมจีนมันยังกินทุเรียนเยอะจัง
มันเหมือนกับว่ามันเหมือนประเทศเขาประเทศเย็นทุเรียนร้อน
อ่า อ๋อเออเอา เขาเรียกโรงงานอะไรอ่ะ ชื่อหยวนครับ
ซื่อหยวนค่ะ
เออเออชื่อหยวนนะครับก็ขอขอบคุณมากเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่า พวกเราได้มาพบปะมาเยี่ยมเยียนพาเจ้าหน้าที่มามารู้จักนะไม่ใช่ว่าอย่าบอกว่ามาตรวจสอบมาอะไรเนี่ยไม่จับผิดเนี่ยอย่าอย่าพูดกันเพราะจริงเองถ้าพูดคำพูดอย่างนี้เนี่ยบางครั้งหมอเองถ้าเป็นผู้ประกอบการหมอก็ไม่ happy เหมือนกันแต่ณวันนี้ก็ถือว่ามันมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาเยี่ยมเยียนแค่นั้นเอง แล้วก็ขอขอบคุณพี่ที่ให้ความร่วมมือนะถ้ามีโอกาสใหม่ถ้ามันมีนโยบายมาใหม่รัฐบาลบอกว่า ต้องการใหม่อาจจะมารบกวนพี่อีกรอบนึงนะก็ไม่เป็นไรหรอกโอเคขอบคุณมากที่อนุเคราะห์ครับสวัสดีครับครับ อาจจะมีตำรวจทหารมีทั้งพาณิชย์พาณิชย์จังหวัดมีด่านปราบปรามสัตว์นะมีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็อสมทางด้านอาหารนั่นแหละ ทีนี้ว่าอยากจะบอกในเรื่องของห้องเย็นนิดนึงเนื่องจากว่าตอนนี้ เนื่องจากมีนโยบายทางรัฐบาลนะจากรัฐบาลจากกระทรวงเกษตรจากกรมปศุสัตว์ซึ่งประเด็นที่น้องได้ยินได้ยินข่าวในเรื่องของหมูราคาตกราคาต่ำมีการแทรกซุกในถุงห้องเย็นต่างๆเนี่ยมันเป็นที่มาตรงเนี้ยซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อภาวะด้านการตลาดแต่ณวันนี้ก็ถือว่าพี่มาเยี่ยมพาเจ้าที่มาเยี่ยมซึ่งหลายๆหน่วยงานเนี่ยไม่ได้มานั่งจับผิดแต่นี้ว่ามาขอความร่วมมือกันว่าในฐานะที่พวกเรามีห้องเย็นขนาดใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะสต็อกสินค้าทางด้านการเกษตรทางด้านปศุสัตว์ประมงพืชอะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะก็ขออนุญาตนิดนึงว่าในห้องเย็นเรามีการเก็บสินค้าสต็อกจริงหรือไม่มีการซุกมีการซ่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่หมอเชื่อมั่นว่าในจังหวัดชุมพรของเราไม่มีอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นพวกเราก็ทำก็มีเจ้าที่มาตรวจหลายฝ่ายอยู่แล้วแหละไอ้ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณ พวกเรานิดนึงนะเพราะวันนี้ก็มีท่านสารวัตรมาด้วย นะก็ท่านสารวัตรมาก็อยากมามามาให้เห็นว่า มาเยี่ยมเยียนพวกเรานะแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวถ้ายังไงหลังจากที่น้องพาไปดูห้องเย็นเสร็จไม่มีอะไรหมอก็ขอข้อมูลนิดนึงว่าโอเคตอนนี้พวกเรา มีสินค้าอะไรทุเรียนยังไงราคาเท่าไหร่เพื่อหมอจะได้รายงานเขตรายงานกรมรายงานรัฐบาลต่อไป นะขอความอนุเคราะห์หน่อย
แล้วก็เราไปบดอีกทีนึงแล้วก็
อ๋อเปลือกเปลือกเราโยนลงเลยแล้วก็มันก็
ไหลไปข้างหลังอะค่ะไหลไหลไปข้างหลัง
ไหลเอง ไหลไปนู่นไหลไปนู่น
แล้วก็ไปนู่นค่ะแล้วก็ไปบด
อ๋อเปลือกไปเอง
แล้วก็ไปบดอีกทีนึงแล้วก็เอาไปทำปุ๋ย
อ๋อ
ก็คือเราจัดการ
มีมีคนมาซื้อเปลือกทุเรียนไหม
ไม่ค่ะของเราจัดการในสวนเองหมดเลย
ยอดเลยเอาไปทำอะไร
ก็คือ เอาทำปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยเลยเหรอต้องต้องต้องบดต้องหมัก
หมัก ค่ะแล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างมันจะมีเครื่องบดใหญ่อยู่
อ๋อ
แล้วก็
ใส่ใส่สวนเราเองเหรอ
ก็คือกำจัดขยะ
อ่า เย็นที่ที่มีอยู่เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ที่มันมีเหตุการณ์อย่างนี้มีมาตรการอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการนั่นแหละนะว่าโอเคเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรหมอก็มั่นใจว่ามันไม่มีอะไรหรอกแต่เราทำตามหน้าที่นะก็ขอวันนี้ก็ถือว่าในฐานะตัวแทนของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดขอบคุณน้องวันนี้ที่ได้เปิดห้องเรียนให้เราดูโอเคนะขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กอรมน มีพาณิชย์จังหวัดแล้วก็มีด่านกักกันสัตว์แล้วก็มีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดที่มาที่ไปที่หมอมาณวันนี้เนี่ยก็ถือว่าก็มาพบปะมาพูดคุยแล้วกันนะนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นนโยบายของรัฐบาล ช่วงนี้ที่มันมีกระแสว่าเรื่องหมูนำเข้าบ้างลักลอบบ้างแล้วก็มีอุบัติเหตุการฆ่ากันตายบ้างอะไรที่มาขายตรงนั้นก็ไม่เป็นไรเป็นที่มาที่ไปว่าที่หมอมาวันนี้ ก็คือก็ให้สำรวจห้องเย็นไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตร ปศุสัตว์ประมงอะไรก็แล้วแต่ผักเนี่ย ทางรัฐบาลเองทางกรมปศุสัตว์เองของกระทรวงเกษตรเองนี่อยากจะให้พวกเรามามาตรวจสอบดูว่าห้องเย็นใหญ่ๆโดยเฉพาะของปศุสัตว์นี่หมอตรวจหมดแล้วนะครับทีนี้ว่าก็จะเป็นห้องเย็นของทางด้านพืชการเกษตรไม่ว่าจะเป็นล้มทุลุงทุเรียนที่มีห้องเย็นเก็บสต็อกอยู่เนี่ยว่าพวกเราได้กักสินค้าตาม ลักษณะของใบประกอบการหรือเปล่าเช่นมีทุเรียนหรือมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกซึมหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะแต่หมอก็มั่นใจว่าพวกเราเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ก็ถือว่ามาเยี่ยมเยียนมาพบปะก็ได้เห็นหน้าค่าตาของเจ้าหน้าที่ที่มาณวันนี้เนี่ย โอเคแต่ก็ไม่ได้มาดุร้ายมานั่งอะไรนะ
ยินดีค่ะยินดี
อ่าโอเคหมอก็บอกว่าขออนุญาตนิดนึงขอความร่วมมือนิดนึงแต่หลังจากที่ดูห้องเย็นแล้วไม่มีอะไรทีนี้ว่าหมอก็จะมีทางทางคุณหมอที่จะต้องขอข้อมูลนิดนึงเช่นปริมาณเราผลิตอะไรขายยังไงราคาเท่าไหร่เพื่อจะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปเสนอเขตไปกรมไปที่รัฐบาลเขาจะประมวลของเขาเองว่าโอเคเรามีขายจำหน่ายราคาเท่าไหร่ทีนี้มันจะเป็นภาพรวมของของระดับประเทศไปแล้วก็หาแนวทางแก้ไขปัญหาในภาวะเศรษฐกิจให้กับพวกเราอีกทีนึงนะวันนี้ท่านสารวัตรมาด้วย <laughs> นะโอเคท่านขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวหมอจะให้ทางทางคุณหมอเขาเข้าไป แล้วก็ทางทางทางท่านตำรวจหรือทหารสักคนหรือสองคนก็แล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวทหารเข้าไปเดี๋ยวรับหมดค่ะ
อ่าอ่า อ่า มีทั้งตำรวจทหารมีมีหมอ มาจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็มีด่านกักกันสัตว์ โอเคนะมีด่านกักกันสัตว์มีพาณิชย์จังหวัดหลายๆหน่วยงานที่มาวันนี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากว่าถ้าน้องได้ดูข่าวนะประเด็นปัญหาวันนี้ก็คือทางรัฐบาลรัฐบาลเองกระทรวงเกษตรเองกรมปศุสัตว์เองเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์ที่ มีการกักตุนสินค้าพวกหมูพวกเนื้อพวกอะไรที่แอบซุกอยู่ในห้องเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องเย็นในโซนของของปศุสัตว์นี่หมอตรวจหมดแล้วทีนี้ว่ามันก็ยังเหลือห้องเย็นทางด้านการเกษตรก็จะมีพืชผัก การเกษตรทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นล้มทุเรียนหรืออะไรที่เรามีห้องเย็นใหญ่ๆนะห้องเย็นมันสามารถจะเก็บห้องเย็นในลักษณะของทุเรียนแช่แข็งทีนี้บางที่เนี่ยเราก็หยุดการดำเนินการไปก็จะมีบางที่ที่เป็นห้องเย็นใหญ่ก็จะให้คนอื่นเช่าหรืออาจจะมีการซุกมาซ่อนในลักษณะของหมูเนื้อเป็ดไก่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันเป็นนโยบายของรัฐบาลนโยบายของกระทรวงให้ทางหมอทางด้านปศุสัตว์ก็ให้มาเข้ามาตรวจสอบนิดนึงให้คำแนะนำนิดนึงว่ามีอะไรแอบซุกแอบซ่อนอยู่หรือไม่เพราะว่ามันมีประเด็นในเรื่องของการกักตุนสินค้าในเรื่องของปศุสัตว์ที่มีการแอบแฝงมีการลักลอบนำเข้ามาในบ้านเราอะนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไม ที่ในฐานะเป็นนายแพทย์เป็นหมอก็ได้พาเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้เข้ามาพบปะมาเยี่ยมเยียนนะเอาง่ายๆนะอย่าไม่อย่าบอกว่ามานั่งตรวจสอบกันอะไรกันเลยแค่มาเยี่ยมเยียนมาพูดคุยกันว่ามันเป็นยังไงแบบ โอเคนะครับ เอาไม่เป็นไรสั้นๆ
反正就是就是在这警察局、卫生局、保安、畜牧局，然后呢带带他们来我们农场呢进行一个就是一个参观。
โอเค
不是说来给我们来检查我们，只是给我们做一个。
参观看一下，对，然后进行进行一下指导，
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว 欢迎欢迎
就是那个其实那个像什么嗯做菜呀、肉类呀，然后其他海产品的一些东西啊，他们已经吃完了。
โอเค
啊，但是呢，我们作为斗鱼莲也是食品的一部分，
อืม
啊，所以呢，现在呢就来我们食品这里来看一下。
欢迎
对对，
อันนี้
啊，ยินดีต้อนรับ
โอเค ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
欢迎。